สวัสดีครับ ผมตั้มนะครับจากช่อง Bitcoin ลงทุนบอย คลิปนี้จะมาพูดถึงสถิตินะครับการราคาของตัว Bitcoin นะครับเทียบกับในช่วงที่มีการประชุม FOMC นะครับและก็ช่วงที่มีการประกาศเงินเฟ้อนะซึ่งเมื่อคืนที่ผ่านมานั้นเนี่ยก็มีการประชุมของธนาคารกลางของสหรัฐอเมริกานะครับแล้วก็มีการประกาศตัว CPI ออกมาด้วยนะครับเรามาดูกันหน่อยนะว่าทางสถิตินั้นเนี่ยราคา Bitcoin มี price reaction ยังไงบ้างนะครับในช่วงที่มีการประกาศข้อมูลแล้วก็การประชุมตรงนี้มานะเพื่อที่จะดูแนวโน้มว่าอนาคตนั้นเนี่ย มีความเป็นไปได้ที่จะไปในทิศทางไหนนะครับก็เช่นเคยนะคลิปนี้ไม่ใช่คำแนะนำทางด้านการเงินหรือว่าทางด้านการลงทุนนะก็เพียงข้อมูลเบื้องต้นนะที่เอามาแชร์เพื่อนๆนะเพื่อจะสามารถไปหาข้อมูลเพิ่มเติมได้จากตรงนี้นะครับ เฟดเองนะตัดสินใจนะเมื่อคืนที่ประชุมนะตัดสินใจที่จะคงดอกเบี้ยตามที่คาดการไว้นะครับ ซึ่งแม้ว่าเฟดจะมีท่าทีที่สอดคล้องกับความคาดหวังนะครับแต่ dot plot ที่เผยแพร่ ออกมานะครับกับการตัดสินใจเกี่ยวกับดอกเบี้ยนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะ มีท่าทีนะที่สอดคล้องกับ dot plot นะที่ มีการเผยแพร่มาในช่วงประชุม FOMC นะครับ แต่ก็ยังแสดงท่าทีนะครับที่แข็งกร้าวอยู่นะสำหรับเฟดนะครับสำหรับท่าทีของเจอโรมพาเวลนะครับตาม dot plot นั้นเนี่ยเฟดเองนะวางแผนที่จะมีการลดดอกเบี้ยเพียงครั้งเดียวในปี 2024 นะครับโดยคาดว่าจะอยู่ในอัตราต่ำนะเพียงประมาณ 25 basis point นะซึ่งตลาดเองนั้นเนี่ยตอนนี้ก็ยังมองอยู่นะว่าเฟดนั้นเนี่ยน่าจะมีการลดดอกเบี้ยนะครับในช่วงเดือนกันยายนนะครับที่จะถึงนี้นะอีกประมาณ 25 basis point นะครับ ก็ไม่เยอะมากนะสำหรับตัว Bitcoin เองนั้นเนี่ยตอนที่ผมทำคลิปอยู่นี้นะครับก็ราคาอยู่ที่ระดับประมาณ 68,000 เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อ BTC นะครับ ซึ่งก็ยังสามารถที่จะยืนอยู่เหนือเส้น 8 weekly moving average นะก็คือเส้น สีน้ำเงินตรงนี้นะที่เส้นตรงนี้เนี่ยราคา Bitcoin อยู่ที่ 65,000 เหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับแล้วก็เส้น 20 weekly moving average นะเส้นสีแดงตรงนี้ราคา Bitcoin อยู่ที่ประมาณ 61,000 นะครับ ถ้าดูตามสถิตินั้นเนี่ยผมขีดเส้นนะสีเขียวนั้นเนี่ยก็คือช่วงเวลา วันที่มีการประชุมนะครับตัว FOMC นะครับส่วนเส้นสีแดงนั้นเนี่ยก็คือวันที่มีการประกาศตัวเลข CPI ตัวเลขเงินเฟ้อออกมานะครับแท่งสีส้มนั้นเนี่ยก็คือเมื่อวานนะก็คือในช่วงที่มีการประชุม FOMC และ มีการประกาศตัวเลข CPI เนี่ยเป็นช่วงวันเดียวกันนะครับแต่นี้จะเป็นแท่งสีส้มนะถ้าเราดูข้อมูลนะครับในช่วง การประชุมของเฟดนะครับที่เกิดขึ้นนะในช่วงที่ราคานะครับอยู่ในเลนส์ตรงนี้นะครับที่ขดๆอยู่ในช่วง ประมาณช่วง เดี๋ยวผมจะมาร์คให้ดูนะครับ ในช่วงที่ราคานะมีการ ขึ้นลงนะอยู่ใน Channel ตรงนี้นะเนี่ย ราคานะของตัว Bitcoin มี Price Reaction ยังไงบ้างนะในช่วงที่มีการประชุม FOMC แล้วก็ประกาศตัวเลข CPI นะซึ่งถ้าเกิดเราไล่เรียงดูนะตั้งแต่ช่วงที่ Bitcoin ขดอยู่ใน Channel ตรงนี้นั่นเนี่ย แท่งสีเขียวตรงนี้นะก็คือการประชุมนะของทางเฟดนะเกิดขึ้นวันที่ 20 เดือนมีนาคมนะจะสังเกตเห็นนะว่า ก่อนวันที่จะมีการประชุมของเฟดนั้นเนี่ย ตัวราคานะครับ เป็นแท่งสีแดงนะถูกขายนะมีแรงเทขายนะ1วันก่อนที่จะมีการประชุม FOMC เนี่ยเราเห็นแท่งสีแดงตรงนี้นะ Bitcoin ย่อตัวต่ำลงมาประมาณสัก 8.39% นะและในวันที่มีการประชุม FOMC เนี่ยราคา Bitcoin พุ่งขึ้นไปนะประมาณสัก 9% นะครับ นั่นก็คือสถิตินะแล้วก็จะสังเกตเห็นว่า Bitcoin เนี่ยทำเหมือนเป็น local นะเป็นจุดต่ำสุดนะเป็น local low ด้วยเหมือนกันนะในช่วงวันที่มีการประชุมนะของทางเฟดนะครับ นั่นก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงวันที่ 20 เดือนมีนาคมนะครับในช่วงที่ Bitcoin ขดอยู่ใน channel ตรงนี้นะครับ อีกครั้งหนึ่งนะก็คือประชุมเฟดวันที่ 1 พฤษภาคมจะสังเกตเห็นนะครับว่า วันก่อนที่เฟดจะประชุมนั้นเนี่ยราคาของตัว Bitcoin ก็ย่อตัวต่ำลงมาเหมือนกันนะ ย่อตัวต่ำลงมาประมาณสักเกือบ 5% นะเป็นแท่งสีแดงนะและในวันที่เฟดมีการประชุมเนี่ยก็ย่อตัวต่ำลงมาอีกด้วยนะประมาณสัก เกือบ 4% นะแล้วก็หลังจากนั้นก็พุ่งขึ้นไปนะนั่นก็คือสถิติแล้วก็เราสังเกตเห็นนะว่า ตัว Bitcoin ก็ทำ local low เหมือนกันนะในช่วงนี้ทำจุดต่ำสุดอีกนะครับ แล้วก็ล่าสุดก็คือเมื่อคืนนี้นะที่ทาง เฟดมีประชุมมันเนี่ยเราเห็นนะครับว่ามีแท่งสีแดงนะก่อนวันที่เฟดจะมีการประชุมมันเนี่ย Bitcoin ย่อตัวต่ำลงมานะประมาณสัก 3% นะครับแล้วก็ วันนี้เองเนี่ยก็เป็นแท่งสีเขียวมานะบวกมาประมาณสัก 1.37% นะครับ นั่นก็เป็นสถิตินะก็สังเกตเห็นนะว่า ย่อตัวต่ำลงมาไหมก็มีการย่อตัวต่ำลงมาเหมือนกันนะครับแต่ก็ยังสามารถที่จะ อยู่ในช่วงที่ยืนอยู่เหนือเส้นสีน้ำเงินเส้น8 weekly moving average ได้อยู่นะ นั่นก็คือสถิตินะครับของราคา price Bitcoin reaction นะในช่วงที่มีการ ประชุมนะครับของเฟดนะ ส่วนสถิตินะครับในช่วงที่มีการประกาศตัวเลขเงินเฟ้อนะในช่วง price ที่ขดอยู่ในช่วงตรงนี้นั้นเนี่ย มีการประกาศครั้งแรกนั้นเนี่ยก็คือช่วงวันที่ 12 เดือนมีนาคมปี 2024 นะครับจะสังเกตเห็นว่าในช่วงที่มีการประกาศเงินเฟ้อตรงนี้นั้นเนี่ย จะทำเป็น Bitcoin ทำจุดสูงสุดเหมือนกันนะครับ ตรงนี้เป็นช่วงที่ทำ Bitcoin ทำ เข้าใจว่าน่าจะเป็นทำ all time high นะเป็น ช่วงที่ทำ all time high พอดีนะในช่วงนี้นะนั่นก็คือประกาศเงินเฟ้อในช่วงเดือนมีนาคมนะซึ่งตอนนั้นเนี่ย ในช่วงเดือนมีนาคม ที่มีการประกาศเดือนมีนาคมเนี่ยเงินเฟ้ออยู่ที่ประมาณ 3.5 นะครับ 3.5 นะผมไม่แน่ใจไม่มีข้อมูลตรงนี้นะว่า consensus เป็นเท่าไหร่นะครับ หรือว่าการคาดการณ์เป็นเท่าไหร่นะแต่ว่าออกมาที่ 3.5 นะในช่วง เดือนมีนาคมนะแล้วก็ราคา Bitcoin เนี่ยก็ทำ local high ทำจุดสูงสุดตรงนี้นะครับ แล้วก็อีกครั้งหนึ่งนะมีการประกาศวันที่ 10 เดือนเมษายนนะประกาศตัว CPI นะครับตัวเงินเฟ้อ Bitcoin เนี่ยก็ทำ local high ในช่วงนี้เหมือนกันนะครับ วันนั้นก็พุ่งขึ้นไปนะประมาณสัก 2% นะครับในวันที่มีการประกาศตัวเงินเฟ้อนะสังเกตว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยราคาของตัว Bitcoin ก็วิ่งเข้าหา วันในช่วงนี้นะครับแล้วก็ในช่วงเดือน เมษายนนั้นเนี่ย ที่มีการประกาศเดือนเมษายน อันนี้ไม่มีข้อมูลเก่านะครับมีแค่วันที่ 15 เดือน 5 นะแต่ว่าเราก็เห็นนะว่า ราคาของตัว Bitcoin ก็วิ่งขึ้นไปนะครับ แล้วก็ประกาศอีกทีนั้นเนี่ยก็คือวันที่ 15 เดือน 5 นะประกาศตัวเงินเฟ้อนะครับ Bitcoin ก็วิ่งขึ้นไปนะในช่วงนี้นะครับขึ้นไประดับประมาณสัก 7% นะ 7.6% นะครับในช่วงนี้ ซึ่งในช่วงวันที่ 15 เดือน 5 นั้นเนี่ย ตลาดคาดการไว้อยู่ที่ 3.4 นะ consensus นะครับตัวเลขเท่ากันเลยนะตัวเลขเท่ากันเลยนะครับแล้วก็ forecast นะพยากรณ์ไว้ที่อยู่ 3.5 นะครับแต่ว่าตัวเลขจริงออกมาต่ำกว่านะครับต่ำกว่าเราเลยเห็นแล้วว่า ตัวราคา Bitcoin ก็พุ่งขึ้นไปนะช่วงนั้นประมาณสัก 7% นะครับ แล้วก็เมื่อวานนี้เองนะครับราคา Bitcoin ก็วิ่งขึ้นไปนะ ในช่วงที่มีการประกาศ CPI นะพุ่งขึ้นไปประมาณสัก 1.37% นะครับ ตัวเลขเงินเฟ้อออกมาที่ 3.3 นะดีกว่าที่คาดการอยู่นะที่ 3.4 นะครับแต่ด้วยท่าทางที่ค่อนข้างที่จะแข็งกร้าวนะของทางโจโรมพาเวลเองนะเนี่ย ก็ทำให้พุ่งขึ้นไปไม่เยอะมากนะถ้าเทียบกับในช่วงเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมานะครับ นั่นก็คือข้อมูลนะทางสถิตินะแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เราเห็นนะว่าสิ่งหนึ่งที่เราเห็นก็คือในช่วงที่มีการ ประชุม FOMC เนี่ย Bitcoin จะถูกขายนะ1วัน1หรือ2วันล่วงหน้านะครับ แล้วก็ หลังจากนั้นก็จะเป็นแท่งสีเขียวขึ้นมานะครับ ส่วน FOMC meeting ครั้งถัดไปนั้นเนี่ยจะเกิดขึ้นวันที่ 31 เดือนกรกฎาคมนะครับแล้วก็วันที่ 18 เดือนกันยายนนะ นั่นก็คือข้อมูลทางสถิตินะครับ ส่วนเงินเฟ้อที่ประกาศออกมาเมื่อคืนเองนั้นเนี่ยก็อยู่ที่ระดับประมาณสัก 3.3 นะ ตัวที่ค่อนข้างที่จะเป็นสัดส่วนสำคัญนะในตัวเลขเงินเฟ้อทั้งหมดแล้วเนี่ยก็คือเป็นพวก housing เนี่ยอสังหานะ ยังอยู่ที่ระดับที่สูงอยู่นะที่ 4.56% นะ โอเคนั่นก็เป็นข้อมูลนะที่อยากจะมาแชร์เพื่อนๆนะส่วนตอนนี้ลองเอาข้อมูล การ ลงดอกเบี้ยของเฟดมาเทียบให้ดูนะครับในช่วงปี 2019 กับปี 2024 นะซึ่ง ในช่วงปี 2019 ปี 2024 นี้นั่นเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะคล้ายกันนะเพราะว่าเป็นช่วงที่เฟดมีการค้างดอกเบี้ยไว้เหมือนกันนะครับ ในช่วงนั้นเนี่ยกราฟที่เห็นตรงนี้นั่นเนี่ยก็คือสัดส่วนมูลค่าของ altcoin นะเทียบกับมูลค่าของตัว Bitcoin นะ จะสังเกตเห็นนะว่า ตัว สัดส่วน Market Cap นะของ altcoin เองนั้นเนี่ยจะย่อตัว ต่ำลงมานะครับใน ช่วงที่เฟดมีการลดดอกเบี้ยครั้งแรกนะ ก็คือประมาณช่วงนี้นะจะหลุดแนว รับตรงนี้ลงมานะครับอยู่ในจุดที่ต่ำที่สุดช่วงนั้นก็ altcoin เนี่ยก็ย่อตัวต่ำลงมานะครับ ซึ่งในช่วงนั้นเนี่ยเฟดนะมีข่าวออกมานะครับในช่วงประมาณเดือนมิถุนายนปี 2019 ว่าเฟดนั้นเนี่ยน่าจะ ยังไม่คัดดอกเบี้ยจนกว่าจะถึงปี 2020 นะครับนั่นก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นในปี 2019 นะแล้วก็เฟดนั้นเนี่ยมีการคัดดอกเบี้ยเดือนกรกฎาคมนะครับแล้วก็หลังจากนั้นนั่นเนี่ยตัวเอาคอยตรงนี้ก็หลุดนะที่แนวรับตรงนี้นะครับ ซึ่งถ้าเกิด ผมจะ overlay นะครับราคา ของตัว Bitcoin เข้ามาด้วยนะเนี่ย สังเกตเห็นนะว่าราคาของตัว Bitcoin เส้นสีฟ้าตรงนี้ทำจุดสูงสุดนะครับในช่วง ที่ total 3 นะครับ หรือว่าตัวสัดส่วนมูลค่า ของตัว altcoin นั้นเนี่ยหลุดนะที่แนวรับนะครับ ตรงนี้ Bitcoin มาร์กจุดสูงสุด ซึ่งเกิดขึ้นนะในช่วงก่อน1เดือนก่อนที่เฟดจะมีการลดดอกเบี้ยนะครับ ดังนั้นถ้าทำซ้ำนะ1เดือนก่อนที่เฟดจะมีการลดดอกเบี้ยก็คือตลาดตอนนี้ตลาดมองว่าเฟดจะมีการลดดอกเบี้ยเดือน9นะครับแล้วก็เฟดถ้าเฟดลดดอกเบี้ยเดือน9จริงนั้นเนี่ย เดือน8นะครับเดือนสิงหาคมนั้นเนี่ยเราอาจจะเห็นนะตัวเอาคอยหลุดที่แนวรับตรงนี้แล้วก็ Bitcoin อาจจะ mark จุดสูงสุดอีกทีหนึ่งก็อาจจะเป็นไปได้นะถ้าอ้างอิงตามข้อมูลทางสถิติตรงนี้นะ โอเคนั่นก็คงเป็นข้อมูลนะที่ผมอยากจะมาแชร์เพื่อนๆฟังวันนี้ครับส่วนตัว Bitcoin Spot ETF ที่สหรัฐอเมริกานะเมื่อวาน มี outflow ที่เป็นบวกเข้ามานะ ประมาณสัก 1,400 BTC นะครับ ส่วน Bitcoin Fear and Greed Index ก็ยังอยู่ที่ค่า Greed อยู่นะครับ ภาพรวมของตลาดคริปโตเองtotal market cap ของตลาดคริปโตอยู่ที่ระดับประมาณสัก 2.45 ล้านล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะ Bitcoin ตอนที่ผมทำคลิปนี้อยู่ที่ประมาณสัก 68,000 นะครับ ในรอบ 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาโดยส่วนใหญ่ก็ย่อตัวต่ำลงมาทั้งหมดเลยนะ Ethereum ย่อตัวต่ำมาเกือบ 3% นะครับ Solana เกือบ 5% นะ มีตัว Toncoin พุ่งขึ้นมาเกือบ 5% นะครับ Cardano ย่อตัวลงมาเกือบ 3% นะ ก็ ย่อตัวต่ำลงมาทั้งหมดนะเป็นตัวเลข1หลักอยู่นะ โอเคสำหรับคลิปนี้คงมีข้อมูลมาแชร์เพื่อนๆฟังเท่านี้ครับยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ช่อง Bitcoin ลงทุนบอยด้วยนะถ้าเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับวิดีโอวันนี้นั่นเนี่ยก็สามารถที่จะ มาคอมเมนต์ใต้ ช่องใต้คลิปนี้ได้นะผมก็จะอ่านแล้วก็ตอบทุกคอมเมนต์นะครับ สำหรับเพื่อนคนไหนที่อยากจะสมัครเป็นผู้สนับสนุนช่องก็สามารถกดสมัครนะเป็นผู้สนับสนุนช่องได้นะผมก็จะทำคลิปวิดีโอพิเศษนะสำหรับเพื่อนๆที่สมัครเป็นผู้สนับสนุนช่องด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้มีข้อมูลมาแชร์เท่านี้ครับสวัสดีครับ